สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำรุ่นมันกันครับ ไปเกี่ยวข้าวกลับมาครับ มาทำรุ่นมันต่อครับนี่ ผานที่เราใส่ไว้ครับ ทำรุ่นมันครับเป็นไงครับ จะให้ดูก่อนกับหลังครับ ตอนที่เรายังไม่ทำกันเนี่ยอย่ากำลังเลยครับ กำลังลงแล้วครับ ความแตกต่างครับ ความแตกต่าง อันนี้ทำแล้วครับ อันนี้ยังไม่ทำครับ ถ้า ไม่ใช่พานทำรุ่นแล้วฉีดยาไม่ไหวครับ ฉีดยาไม่ไหว ครับกำลังสวยครับ ความแตกต่างครับ เราใช้รถเราที่ใช้ชักลอกแล้วครับ ใส่ผานหารุ่น เราทำเองครับ ประหยัดไปได้เลยไปเยอะๆครับ เราไม่ต้องซื้อยาไม่ต้องจ้างคนมาฉีดยา ครึ่งวันก็แทบเสร็จแล้วครับ ยี่สิบห้าไร่ครับแค่นี้ยี่สิบสี่ไร่ครับ ครับ ถึงต้นครับ เราทำร่องไว้เมตรสี่สิบครับ มันพอดีครับ พอดีล้อ พอดีล้อครับ นะ นี่ตอนยังไม่ทำครับดูหญ้าทำแล้วเป็นไงครับ เดี๋ยวนี้มันต้องอย่างนี้ครับกระสุนแรง ใครสนใจครับ อยากทำติดต่อมาได้ครับ เดี๋ยวจะวัดขนาดให้ครับ ดูนี่ความแตกต่างครับ ดูยังไม่ทำอันนี้ทำแล้วครับ เตียนครับ พอทำแล้วเตียนครับ สวยครับเนี่ยคนละอย่างครับ คนละเรื่องครับ ถ้าเดินฉีดยาผมลองเคยแล้วครับ แปลงหนึ่งจะใช้ยาอยู่ประมาณ หก หกแกลลอนหกกระติกครับ ใช้งบประมาณอยู่ครั้งละหมื่นอ่ะฉีดยาครับ จ้างคนฉีดด้วยซื้อยาด้วย คนฉีดไร่ละ ไร่ละ ไร่ละ ไร่ละสองร้อย คนฉีดครับ ไร่ละสองร้อย ยี่สิบไร่ประมาณสี่ห้าพันครับ จ้างคนฉีดครับ เพราะมันฉีดยากครับ มันต้องระวังต้นมันครับ มันไม่เหมือนฉีดยาข้าว มันต้องระวังต้นมัน วันหนึ่งไม่เกินสองไร่ครับคนหนึ่งอ่ะ นี่ครับ ก่อนทำครับ ก่อนทำ นี่ทำแล้วครับ เรียนครับ รอบแรกยังวิ่งได้ไม่ไวครับ เดี๋ยวเราต้องมาวิ่งอีกได้อีกสามรอบครับ ถ้าเป็นระยองสี่ครับ ต้นมันเล็ก คนละเรื่องครับ ยังไม่ทำครับ ดูหญ้ากำลังเพื่อนเนี่ยทำแล้วครับ รอบนี้ดินมันยังเปียกอยู่ครับ แต่ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้ครับ ถ้าฝนลงมาเราเข้ายากเลยครับ แต่หญ้ารกเดี๋ยวมันไม่ค่อยตาย มีเวลาก่อนครับ วันนี้เกี่ยวข้าวกลับมาไว ก็ต้อง ก็ต้องรีบทำ นี่ร่องน้ำครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราสกัดอีกทีนึง พาไปเลย เราเสียบไปว่างครับนี่ร่องน้ำเป็นร่อง ชักร่องสกัดน้ำไว้ไหลไปร่องท้ายป่า เดินตามไม่ทันครับ อันนี้ยังวิ่งไม่ได้ครับ ถ้ารอบสองวิ่งได้ดินแห้งๆครับ โอ้โห ยิ่งวิ่งยิ่งดีครับ พอวิ่งแล้วมันสาดขึ้นร่องครับ วิ่งแล้วมันสาดขึ้นร่อง พอมันสาดขึ้นร่องแล้วหญ้ามันตายหมด อันนี้วิ่งไวไม่ได้ นะ ทำให้ก่อนเข้ารอบแรก นี่พ่อมาขับรถ ไม่มีคนถ่าย โอ้ เอาเรื่องครับ เดินสุดล็อกครับ เอาเรื่อง อย่างบนร่องนี้เรามาเก็บยาเอาเล็กน้อยไม่เป็นไรครับ นิดหน่อย นี่ครับก่อนยังไม่ทำครับนี่ยังไม่ทำ ดูดิ นี่ยังไม่ทำครับนี่ทำแล้วครับ มันคนละเรื่องเลยครับ โอ้ฉีดยาไม่ไหวครับฉีดยาไม่ไหวเนี่ยตอนเนี้ยถ้าฉีดเนี่ย ต้องรีบเลยครับเนี่ย ถ้าฝนตกมาอีกทีนึงเนี่ยพึบเลยครับหญ้าไวมากครับ กำลังขึ้นสวยแล้วครับ แล้ว ถ้าคนไม่เข้าใจฉีดก็มันครับ มันมันจะหญ้ามันจะขึ้นระหว่างเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยครับหญ้ามันจะขึ้นอย่างเงี้ย โดนต้นมันครับตายครับ ถ้าคนไม่เคยฉีดหรือคนไม่เข้าใจฉีด มันตายครับมันขนาดเนี้ยโดนกิ่งขาดหมดครับ เพราะฉะนั้นครับ ดีกว่าเยอะครับ รถทำรุ่นดีกว่าเยอะ อย่างน้อยก็สามสี่รอบยิงระยองสี่ต้นไม่โตครับ ทำจนกว่า รถจะเข้าไม่ได้ครับต้นมันจะยันรถน่ะ กิ่งหัก เราจึงจะเลิกทำ ครับ มีเวลาเราเลยมาถ่ายให้ดูครับ ใครท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับเดี๋ยวจะวัดระยะให้ครับ ไม่ได้ทำขายนะจะวัดระยะให้แล้วก็ให้ไปทำเอง แต่หนึ่งต้องใส่ล้อสูงครับใส่ล้อใส่ล้อเกียนล้อโยงครับ ไม่งั้นต้นมันหักหมดครับ ให้มันสูง สวยครับสวยพอทำแล้วสวย แต่ก่อนก็ฉีดยาอย่างเดียวครับไม่ได้คิดจะทำ แต่ดูแล้วโอ้โหทำเยอะครับทำเป็นร้อยไร่ไม่ไหว ฉีดยาไม่ไหว เนี่ยเดี๋ยวไปแปลงดินทรายนี่มีอีกแปลงนะครับเขามาให้ทำให้ทำใหม่เดี๋ยว กำลังหาต้นปลูกอยู่ครับ ทำเป็นร้อยไร่ฉีดยาไม่ไหวครับ อย่างนี้ทำสองคนก็ทำได้ครับ ครับฝากให้เป็นแนวทางครับ ฝากช่วยกดติดตามกด subscribe ช่องน้องใหม่อย่างช่องรถเกี่ยวสามอศิษย์เจริญการช่างด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับเราจะทำคอนเทนต์ใหม่ๆ ให้ดูเรื่อยๆครับเผื่อเป็นแนวทางการทำมาหากินของใครได้ครับ สวัสดีครับ